สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ให้ข้อมูลบอกว่าสหประชาชาติและก็คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC ร่วมกันอพยพพลเรือนออกจากโรงงานถลุงเหล็กอาชอฟสตาลในเมืองมาริอูโปลทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศได้มากกว่า 300 คนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเด็กผู้หญิงและคนชราได้เดินทางออกจากโรงงานดังกล่าวแล้วทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย เรื่องของความชัดเจนว่าพลเรือนที่เป็นชายฉกรรจ์ยังคงอยู่ภายในโรงงานหรือไม่ในขณะที่กองทัพยูเครนก็บอกว่าทหารรัสเซียและก็กองกำลังสนับสนุนนั้นยังคงโจมตีโรงงานนี้อย่างหนักซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของทหารยูเครนในเมืองมาริอูโปลแล้วก็กองพันอาชอฟซึ่งเป็นกองกำลังนักรบฝ่ายขวาในพื้นที่นะครับซึ่งเวลานี้ต้องบอกว่าขาดการติดต่อถูกโดดเดี่ยวอยู่ภายใต้โรงงานดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ยูเครนเชื่อว่ารัสเซียนั้นต้องการยึดเขตโดเนตสและก็เขตลูฮานในภูมิภาคดอนบาสที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเพื่อสร้างเส้นทางบกในการเคลื่อนย้ายกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์จากคาบสมุทรไครเมียที่อยู่นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของยูเครนและก็รัสเซียเมื่อไปผนวกรวมไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2557 นะครับแต่ว่าภายในเมืองมาริอูโปลจุดยุทธศาสตร์สำคัญนั้นก็อยู่ที่โรงงานเหล็กอาชอฟสตาลที่บอกว่ามีกองพันอาชอฟนั้นเนี่ยครับได้เข้าไปแฝงตัวอยู่ภายในโรงงานดังกล่าวทางด้านรัสเซียนั้นโจมตีอย่างหนักแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นก็บอกว่ากองพันดังกล่าวนั้นถูกโดดเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทางด้านสหประชาชาตินั้นเข้าไปอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่โรงงานดังกล่าวแล้วทั้งหมดนะครับในขณะที่การสู้รบในเมืองคาคีฟนั้นก็ยังคงดุเดือดอีกจุดหนึ่งนะครับโดยล่าสุดนั้นนายโอเลซิเนียฮูบอฟผู้ว่าแคว้นคาคีฟในโอบรัสเนี่ยครับยังย้ำเตือนประชาชนผ่านเทเลแกรมว่าอย่าออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นและอย่าเพิกเฉยต่อเสียงไซเรนเตือนจากการโจมตีทางอากาศท่ามกลางความกังวลว่ารัสเซียนั้นจะยกระดับการโจมตีมากยิ่งขึ้นก่อนที่พวกเขาจะฉลองวันชัยชนะเหนือนาซีวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นี้ด้านนายฮูบานอฟ บาฟโลกุมารแพทย์ในเมืองคาคีฟก็บอกว่า โรงพยาบาลที่เขาเคยทำงานนั้นก็ถูกโจมตีหลายครั้งจนตอนนี้อาคารถูกทำลายแล้วทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จะทำการรักษาพยาบาลที่นั่นในขณะที่มีรายงานว่าพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่นายฮารีโฮรีสโคโวโรโดดา พิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่นายฮารีโฮรีสโคโวโรดานักปราชญ์และนักกวีชื่อดังของแคว้นคาคีฟก็ถูกทำลายแล้วเช่นเดียวกันหลังจากที่รัสเซียยิงปืนใหญ่โดนหลังคาแต่สิ่งของที่จัดแสดงอยู่ภายในถูกขนย้ายออกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนอกจากนี้ก็บอกว่าพวกทหารยูเครนนั้นเนี่ยครับล่าสุดได้มีการยึดหมู่บ้านทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองคาคีฟกลับมาได้อย่างน้อย5แห่งด้วยกันครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามTHA Internews นะครับแล้วรู้สึกชอบก็ฝากท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะได้รับฟังข่าวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับ